ถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย ข้าแต่พระเจ้า ลูกเข้ามาหาพระองค์ เพื่อมอบบาดแผล ความขมขื่นในใจให้กับพระองค์ ขอช่วยลูกให้สามารถให้อภัยคนที่ทำให้ลูกเจ็บช้ำ ลูกขอพึ่งพากำลังจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยลูกจากบาดแผล ความรู้สึกในแง่ลบ ที่อาจส่งผลต่อจิตใจและร่างกายของลูก โดยบาดแผลของพระเยซู ลูกรับการรักษาให้หายดีแล้ว โดยบาดแผลของพระเยซู รากขมขื่นได้รับการถอดถอนแล้ว เวลานี้ลูกได้รับการเยียวยาจากทุกบาดแผลแล้ว ได้รับการปลดปล่อยจากอดีตแล้ว ลูกมีชีวิต มีจิตวิญญาณที่เป็นไทแล้ว และขอทรงฟื้นฟู ความสัมพันธ์ที่แตกสลายนี้ขึ้นมาใหม่ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน